อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่
มาดูก่อน
สกู๊ปดีๆ อีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นคือสกู๊ปของไทยเบฟนะครับ
ค่ะ
ในชื่อตอนชื่อว่า SX ครับ Sustainability Expo 2023 การพัฒนาด้านสาธารณสุขครับ เนื้อหาสาระเป็นไงไปรับฟังกันเลยครับ
เชิญค่ะ
สุขภาพจะดีได้เริ่มที่ตัวเราเอง เพราะเราเชื่อว่าการมีชีวิตที่ดีต้องเริ่มจากการมีสุขภาพที่ดี หนึ่งในความยั่งยืนที่ไทยเบฟคอยสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือด้านสาธารณสุข บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมสนับสนุนและพัฒนากิจกรรมด้านสาธารณสุขมาตลอด ผลักดันการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละองค์กร มูลนิธิ หรือหน่วยงานด้านสาธารณสุขต่างๆ และส่งเสริมการดำรงชีวิตที่ดี การดูแลตัวเองให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีอย่างยั่งยืน จากแนวคิดดังกล่าว จึงผสานความร่วมมือกับหน่วยงานด้านสาธารณสุข และเครือข่ายพันธมิตร แสดงพลังความยั่งยืนด้านสุขภาพในงาน SX 2023 Zone Better Me เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ให้ความรู้ในการป้องกันโรค และการดูแลสุขภาพของตนเอง รวมไปถึงนวัตกรรมหลากหลายด้าน โดยมีผู้ให้ความสนใจและเข้าชมงานกว่า 360,000 คน
เราพยายามที่จะรณรงค์ให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ โดยเริ่มจากภายในตั้งแต่สุขภาพจิตสุขภาพกายนะคะ เพื่อให้ประชากรมีคุณภาพ และก็สังคมก็จะมีคุณภาพตามมาค่ะ
ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและภาคเอกชนหลาย ๆ แห่งมากเลยนะคะ อันนี้นับว่าเป็นงานเอ็กซ์โปที่ยิ่งใหญ่มากระดับอาเซียนเลย
ไทยเบฟร่วมพัฒนาด้านสาธารณสุข เพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ก็ขอบคุณนะคะไทยเบฟนะคะสำหรับในเรื่องของสกู๊ปดีๆค่ะ
อ่า ครับ